อันนี้เราอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับ เติมน้ำมัน E ยี่สิบ เต็มถังนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ภูเก็ต เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำมันเต็มถังบางจากแก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ จะประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ แล้ววิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ โดยใช้ Honda Civic เลย เนี่ยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วโอ้ฝั่งนู้นก็ติดนะ ฝั่งขวาโอ้สวยงาม สูงเท่าตึกกี่ชั้นเนี่ยสะพานนี้นะ
ไม่รู้เลย
ดูสูงมากเลย จุดพักแรกนะครับผม ในเส้นทางเรา ปั๊มน้ำมัน พี ที ที แถวถึงชะอำ อะไรเนี่ยล่องใต้ได้แรง ครัวลุงเท่ง เดี๋ยวพักก่อน ตอนนี้เราแวะทานข้าวกันที่ชะอำก่อนนะครับก่อนที่จะออกเดินทางต่อ มาดูกันว่า น้ำมันจากกรุงเทพวิ่งมาจนถึงชะอำตอนนี้ยังเหลือวิ่งได้อีกสามร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเมตร เราวิ่งมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสอง กิโลเมตรทริป A ตอนนี้เรา กำลังจะไปบางสะพานน้อย นี่คือถนนมุ่งหน้าไปชุมพร หลังจากเราพักเครื่อง ตอนนี้ อยู่ที่ เหลืออีกสองร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรที่ระยะทางที่วิ่งได้ เราวิ่งมาสามร้อยเก้าสิบ กิโลแล้ว อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร โอเคเราก็จะวิ่งชมทางไปเรื่อยๆนะครับสองข้างทางตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มเย็นแล้วเนาะอีกสักพักนึงก็คงจะ พระอาทิตย์ตกละ น่าจะถึงระนองประมาณ สองทุ่มครึ่ง เส้นทางจากนี่ถึงชุมพรหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรบางสะพานน้อยอีกสามสิบเอ็ด เห็นภูเขาแล้วด้านข้าง นี้ไปก็จะเริ่มดึกก็คงจะขับรถไม่ได้เร็วมากซิ่งมาก จากตอนมาก็วิ่งอยู่ประมาณ ร้อยกว่าบ้างช้าบ้าง มีไส้เค็มไหม
ไม่มีมีไส้หวาน มีแต่ไส้หวาน
งั้นเรา มีไส้อะไรบ้างนะ
ฮะ มีไส้ครีมสังขยาถั่ว
งั้นเอางั้นเอาไส้หวานหน่อยๆแล้วเดี๋ยวไปลองดูร้านอื่นมีไส้เค็มป่ะ
เอากี่ลูกลูกหนึ่ง
นิดนิดหน่อยเอาสองสองลูกก็ได้สองสามลูก
ไส้ครีม
เออเราถึงแล้วซาลาเปาเดี๋ยวนะ เจ๊พอซาลาเปาทับหลี